วันนี้อยากกินอาหารแซ่บๆเผ็ดๆก็ต้องเข้าร้านส้มตำนี่แหละสั่งไม่ยั้งเอาให้จุกๆกันไปเลยกินร้านตำมั่วเพิ่งรู้ว่าเปิดมา
มากิน
สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่ละเมนูมาแบบโดนใจจริงๆ ในคอนเซปต์
ใน
สามสิบสี่ ปีโคตรมั่วดูกันว่าแต่ละเมนูนั้นจะมั่วขนาดไหน
มา
เมนูแรกตำโคตรมั่ว กลิ่นปลาร้าหอมฟุ้ง มีทั้งหมูยอแหนมหมูหน่อไม้ดอง แถมยังโรยกากหมูกรอบๆอีกแซ่บอีหลี โอ้โห ผัดหมี่โคตรมั่ว กินกับหมูสามชั้นทอดกรอบ ยิ่งคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงสงสัยต้องสั่งกลับบ้านเพิ่มแล้ว
สง
มาต่อด้วยปลาทับทิมทอดมั่ว ทอดได้เหลืองกรอบมาก ราดกินคู่กับน้ำจิ้มนะ ยังเด็ด ยิ่งกินคู่กับผัดมะเขือยาวไม่รู้จะเข้ากันไปไหนเพิ่มระดับความแซ่บยำมั่ว
ไม่ เพิ่ม
หนึ่งเก้าศูนย์ ปั้นข้าวเหนียวจิ้มจิ้มแบบนี้ละครับฟิน โอ้โห ทั้งปูม้ากุ้งเนื้อเด้งๆคลุกเคล้ามากับน้ำยำใส่ปลาร้าสูตรเด็ดแซ่บจริง
คลุก
ปิดท้ายด้วยปลาส้มตำมั่วไร่กำนันจุนชื่อดัง
สูตร
เปรี้ยวๆลงตัวสุดๆต่อที่บ้านชุดใหญ่เลย
แซ่บ